สวัสดีครับครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะเป็นการทำข้อสอบออนไลน์ในแบบที่สองนะครับ แบบแรกเราทำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แบบปรนัยนะครับ แต่เป็นปรนัยแบบถูกได้แค่ข้อเดียวนะครับ โดยใช้โปรแกรม Notepad นะครับ ในการ Import ข้อสอบลงไปนะครับ หรือแบบฝึกหัดลงไป ในคลิปที่สองนะครับ เราจะมาใช้เครื่องมือตัวที่สองกันนะครับ เราจะไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวทำข้อสอบแบบปรนัยที่สามารถตอบได้หลายข้อนะครับ ตอบได้หลายข้ออ่าแต่ผมจะคลิกเข้าไปทำนะครับที่อันที่สอง โดยทำมาจากทำต่อจากชุดข้อสอบเดิมเลยนะครับอ่าเราอาจจะเป็นคำถามที่มันสามารถตอบได้หลายหลายข้อนะครับอ่าตอบได้หลายข้อนะครับอ่าเช่นเราก็ถามลงไปนะครับว่าอ่ากล้วยมีประโยชน์ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราอาจจะตอบข้อแรก ใบเอาไปทำจุดๆๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ารากนะครับ เอาไปทำจุดๆๆได้นะครับอ่าต่อไปก็ ผลนะครับ ผลของต้นกล้วยนะครับ ต่อไปก็อาจจะเป็นลำต้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วคราวนี้มีข้อที่ถูกอะไรบ้างนะครับ สมมติว่ามันถูกหมดเลยนะครับ ถูกหมดเลย ข้อนี้ก็อาจจะให้ข้อละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ศูนย์จุดสองห้า รวมกันแล้วจะได้หนึ่งคะแนนถูกไหมครับ ถ้าเด็กตอบคำว่าต้นกล้วยเอาไปทำอะไรบ้างครับ ทั้งหมดสี่ข้อ หรือเราจะเพิ่มไปอีกนะครับ กดตรงนี้ครับ บวกเพิ่มเข้าไปอีก ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ดนะครับ เสร็จแล้วเรากดคำว่า add ครับ นี่ครับ ต้นกล้วยเอาทำอะไรได้บ้างครับ นี่ครับ ทำได้หมดเลย ถ้าตุตอบถูกหมดเลยครับ ถ้าเด็กเขาติ๊กถูกหมดทั้งหมดสี่ข้อเนี่ย เด็กจะได้หนึ่งคะแนน ถ้าติ๊กแค่อันเดียวเนี่ยก็ได้ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบแบบปรนัยที่สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ เราก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะแบบตอบข้อนี้ ตอบข้อนี้ได้คะแนนเยอะหน่อย ตอบข้อนี้ได้คะแนนน้อยหน่อย ประมาณนี้ครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ในการทำข้อสอบปรนัยแบบสามารถตอบได้หลายคำตอบครับ